ลุงข้างบ้าน สวัสดีครับทุกคนครับพบกับช่องลุงข้างบ้านกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับกุมารทองในเรื่องขุนช้างขุนแผนครับโดยในวรรณคดีกุมารทองจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่16ครับชื่อว่าตอนกำเนิดกุมารทองบุตรนางบัวคลี่ สำหรับคลิปนี้ผมต้องบอกทุกคนเอาไว้ก่อนนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะเนื้อหาในตอนนี้ค่อนข้างมีความรุนแรงเลยครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ขุนช้างอะครับเอาอีกแล้วทำกลทำอุบายอีกแล้วไปทูลฟ้องสมเด็จพระพันวษาครับว่าขุนแผนหนีราชการโดยขุนแผนเนี่ยไปหานางลาวทองที่กาญจนบุรีไม่ทำงานทำการเลย ทำให้สมเด็จพระพันวษาครับฟังแล้วกลิ้วครับโอ้โหรู้สึกโกรธเหลือเกินทำไมไอ้แผนมันหนีราชการอย่างนี้หนีเวรอย่างนี้ อยากไปหาเมียใช่ไหมงั้นลิฟตัวเมียของมันนะคือนางลาวทองเนี่ยเข้ามาอยู่ในวังเลย แล้วก็ห้ามให้ขุนแผนเนี่ยเข้าเฝ้านะให้มันออกไปตะเวนนอกพระนครไปเลยไป ขุนแผนโดนลงโทษครับก็ต้องรับโทษไปอยู่ตะเวนอยู่นอกพระนครเลยครับก็เลยรู้สึกโกรธขุนช้างมากที่ขุนช้างมาทำอุบายใส่ตัวเองอีกแล้วนะ มีอยู่คืนหนึ่งครับขุนแผนก็คิดถึงนางวันทองขึ้นมาครับเลยคิดจะแก้แค้นขุนช้างด้วยการชิงตัวนางวันทองซึ่งตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านของขุนช้างนะครับหนีไปอยู่ด้วยกันในป่าแต่พอมาคิดอีกทีนึงแต่การที่ตัวเองจะหนีไปอยู่ในป่ากับนางวันทองสองคนเนี่ย วันหนึ่งสมเด็จพระพันวษาก็ต้องรู้ครับและส่งทหารไปกองทัพมาจับตัวเองแน่ๆและตัวขุนแผนคนเดียวคงจะสู้ทหารทั้งกองทัพไม่ได้เพราะว่าโหงพรายอะไรต่างๆที่ขุนแผนเลี้ยงไว้ครับตอนนี้มันแก่มากแล้วอาคมมันก็เสื่อมแล้วคงจะช่วยรบไม่ไหวขุนแผนก็เลยคิดหาไอเทมมาช่วยรบทั้งหมด3อย่างด้วยกันครับนั่นก็คือ1ขุนแผนคิดตีดาบครับอย่างที่2ซื้อม้าและอย่างที่3ทำกุมารทองที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเราจะได้รู้ถึงเรื่องของวิธีทำกุมารทองของขุนแผนด้วยนะครับในคลิปนี้พอคิดได้ดังนั้นครับรุ่งเช้ามาขุนแผนสั่งบ่าวไพร่เลยครับให้ดูแลบ้านช่องให้ดีนะเพราะตัวเองจะออกไปในป่าในดงไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมานะคิดแล้วขุนแผนก็เลยเข้าป่าเลยครับตะเวนไปตามหมู่บ้านในป่าในดงในภูเขาต่างๆจนกระทั่งถึงหมู่บ้านหนึ่งครับทุกคนชื่อว่าบ้านถ้ำผมต้องบอกว่าบ้านถ้ำเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดานะครับทุกคนเพราะว่ามันคือซ่องโจรนั่นเองครับมีหัวหน้าโจรชื่อว่านายเดชกระดูกดำครับมีตำแหน่งเป็นหมื่นหาญนายเดชกระดูกดำเนี่ยสูงถึง4ศอกเลยนะครับ4ศอกนี่ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็2เมตรนะครับสูงมากนายเดชกระดูกดำตาโพลงครับลักษณะของเขาโอ้โหตาใหญ่ตาโพลงขอบตาแดงก่ำตัวล่ำหนังหนาตามผิวหนังของเขาอะครับทุกคนมันจะมีปุ่มมีปมอยู่เต็มไปหมดเลยเพราะเขาฝังตะกรุดเครื่องรางของขลังเอาไว้ทั้งตัวเลยครับทำให้ตัวเขาอยู่ยงคงกระพันเอาอาวุธอะไรฟันแทงไม่เข้าเลย ตามตำราโจรเป๊ะเลย แถมจะเขายังมีลูกน้องที่ช่วยรบอีก20คนครับ และทั้ง20คนนี้ก็อยู่ยงคงกระพันกันเหมือนกับหมื่นหาญเป๊ะหมื่นหาญมีเมียครับชื่อว่านางศรีจันทร์แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อนางบัวคลี่ครับตอนนี้อายุได้17ปีละหน้าตานางบัวคลี่เนี่ยสะสวยกิริยามารยาทงดงามครับสวยถึงขนาดไหนครับถึงขนาดเจ้าเมืองต่างๆเนี่ยต้องส่งคนมาสู่ขอไปเป็นเมียเลยครับแต่ว่าหมื่นหาญเนี่ยไม่ยอมยกให้ครับเพราะว่าหวงลูกสาวแต่ดวงของนางบัวคลี่ครับจะมีผัวแล้วปีนี้ยังไงก็ห้ามไม่ได้ วันหนึ่งครับนางได้คุมบ่าวไพร่ของนางเนี่ยไปที่สวนไปทำสวนกันแล้วนางก็นอนอยู่ที่ห้างที่เขาปลูกไว้ในสวนนะครับขุนแผนเดินผ่านเข้ามาพอดีครับโอ้โหเห็นความสวยของนางบัวคลี่แค่นั้นแหละถูกตาถูกใจครับตกหลุมรักนางบัวคลี่ขึ้นมาทันทีอยากได้นางมาเป็นเมียครับยิ่งพินิจพิจารณามองดูตามตำราโง่เฮงต่างๆแล้วโอ้โหนางบัวคลี่เนี่ยจะมีลูกชายครับขุนแผนยิ่งชอบไปใหญ่เลยต้องหาวิธีจีบนางบัวคลี่ซะแล้วสิครับขุนแผนอยากรู้ครับว่านางเป็นลูกเต้าเหล่าใครจึงเดินเข้าไปหาพวกบ่าวไพร่เห็นดังนั้นนะครับว่ามีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาจึงรีบวิ่งไปบอกขุนแผนครับว่าลูกสาวนายอยู่ในห้างให้รีบออกไปไม่งั้นเองตายแน่เพราะนางบัวคลี่เป็นลูกของหมื่นหาญขุนแผนรู้จักชื่อเสียงของหมื่นหาญดีครับเพราะเขาเนี่ยเป็นโจรฝีมือดีมีชื่อเสียงคิดว่าถ้าตนเนี่ยอยากได้นางบัวคลี่เป็นเมียเนี่ยก็ควรที่จะเข้าทางพ่อเขาดีกว่าทำตัวดีๆให้เขารักแล้วเขาจะได้ยกลูกสาวให้คิดได้ดังนั้นครับขุนแผนไม่กลับมาแล้วครับบ้านตัวเองเดินไปบ้านหมื่นหาญเลยครับเป้าหมายคือไปตีสนิทกับหมื่นหาญขอเป็นข้ารับใช้ทหารของหมื่นหาญครับเห็นขุนแผนเดินมาจึงพาตัวเข้าไปพบกับนายตัวเองหมื่นหาญก็มองดูลักษณะท่าทางของขุนแผนครับดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนมีสง่าราศีผิวพรรณสะอาดสะอ้านไม่น่าจะเป็นชาวบ้านทั่วไปน่าจะเป็นผู้ดีมีเงินที่เล่นการพนันจนหมดตัวแล้วหนีมาแน่ๆเลยขุนแผนบอกว่าตัวเองชื่อแก้วครับอีเรื่องชื่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้โกหกนะครับเพราะว่าขุนแผนก็ชื่อแก้วจริงๆส่วนเรื่องอื่นเนี่ยโกหกทั้งหมดเลยครับขุนแผนบอกว่าตัวเองรับราชการอยู่ที่กองช้างงานมันหนักงานเหนื่อยตัวเองทำไม่ไหวไม่อยากทำแล้วและตัวเองก็ตัวคนเดียวไม่มีพ่อแม่ลูกเมียให้เลี้ยงดูจึงหนีราชการมาขอพึ่งหมื่นหาญครับจะขอรับใช้หมื่นหาญไปจนตาย พูดแล้วขุนแผนก็แอบเป่ามนต์มหาละรวยใส่หมื่นหาญเลยครับเพียงแค่นั้นแหละหมื่นหาญก็เกิดความรู้สึกรักใคร่ขุนแผนเหมือนกับลูกจัดบ้านเรือนให้อยู่มีคนหาข้าวหาปลาให้กินขุนแผนก็แกล้งประจบเอาใจหมื่นหาญทุกวันครับทำให้หมื่นหาญเนี่ยรักขุนแผนมากขึ้นเรื่อยๆ
และเหตุการณ์ที่ทำให้หมื่นหาญประทับใจขุนแผนมากสุดๆก็คือตอนที่หมื่นหาญกับขุนแผนไปล่าวัวกระทิงในป่าด้วยกันครับ หมื่นหาญพลาดท่าจะโดนวัวกระทิงขวิดแต่ขุนแผนกระโจนเข้าไปปลุกปล้ำกับวัวกระทิงช่วยชีวิตหมื่นหาญเอาไว้ได้หมื่นหาญจึงคิดว่าตัวเองติดหนี้บุญคุณของขุนแผนกลับบ้านไปจึงไปปรึกษากับเมียว่าจะยกนางบัวคลี่ลูกสาวเนี่ยให้ขุนแผนเพื่อเป็นการตอบแทนครับ นางศรีจันทร์ก็เห็นด้วย เพราะว่านางเนี่ยก็รักขุนแผนเหมือนกับลูกอยู่แล้ว จึงได้จัดพิธีแต่งงานให้กับขุนแผนและนางบัวคลี่ครับ
ขุนแผนอยู่กินกับนางบัวคลี่หลายเดือนจนนางตั้งครรภ์ครับ แล้วลายขุนแผนก็เริ่มออกทำตัวเหลวไหลงานการไม่ทำหมื่นหาญเรียกมาตักเตือนให้ไปทำงานก็ไม่ไปบอกว่าไม่อยากปล้นฆ่าใครแต่ถ้าเกิดเหตุร้ายให้ตนเองไปช่วยปราบอันนั้นช่วยได้หมื่นหาญฟังแล้วก็บอกว่าขุนแผนอย่ามาโอ้อวดให้มันมากรูปร่างหน้าตาอ่อนแอนอย่างกับผู้หญิงแบบนี้จะสู้ใครได้แค่ลมพัดมาก็ปลิวแล้ว ขุนแผนเลยตอบกลับหมื่นหาญไปว่าก็อีแค่อยู่ยงคงกระพันอย่างหมื่นหาญกับลูกสมุนน่ะโดนคนรุมกระทืบก็ช้ำในตายแล้วเก่งจริงต้องแคล้วคลาดจากอาวุธทุกอย่างสิต่อให้เอาปืนมายิงก็ไม่โดนแม้แต่เส้นขนทำได้ปะล่ะหมื่นหาญฟังแล้วก็โกรธจนตาเขียวครับเรียกบ่าวไพร่ที่เป็นทหารทั้ง20คนมายิงทดสอบขุนแผนขุนแผนเลยนั่งทำสมาธิท่องคาถาไปครับพอพร้อมแล้วก็พยักหน้าให้ยิงพร้อมกันเลย20คนแต่กระสุนกว่า500นัดก็ไม่โดนตัวขุนแผนเลยแม้แต่ปลายขนโอ้โหพอหมื่นหาญเห็นแล้วก็เริ่มกลัวขุนแผนขึ้นมาสิครับรู้เลยว่าขุนแผนมีวิชามากกว่าตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมามันแกล้งทำตัวไม่เอาไหนหลอกเรานี่นาหมื่นหาญกังวลจนกินไม่ได้นอนไม่หลับครับเลยมาปรึกษากับเมียว่าเสือสองตัวคงอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แน่ๆต้องหาทางฆ่ามันเสียไม่อย่างนั้นนะสักวันบ่าวไพร่ลูกเมียจะต้องตกเป็นของมันจนหมดบ้านแน่ ทั้งสองจึงคิดหาวิธีฆ่าขุนแผนครับด้วยการวางยาพิษก่อนทำเนี่ยก็ได้เรียกนางบัวคลี่ลูกสาวมาสอบถามก่อนว่าระหว่างพ่อแม่กับผัวนางบัวคลี่รักใครมากกว่ากันนางบัวคลี่บอกว่ารักพ่อแม่มากกว่าเพราะยังไงก็ตัดกันไม่ขาดส่วนผัวน่ะลงบันได3ขั้นก็กลายเป็นคนอื่นไปแล้วนางศรีจันทร์ได้ฟังก็ดีใจครับบอกกับลูกสาวว่าหาผัวให้กับลูกผิดคนเสียแล้วคนยากจนอย่างไอ้แก้วไม่เหมาะจะเป็นผัวนางบัวคลี่หรอกเดี๋ยวพ่อแม่จะหาผัวให้ใหม่นะจะเลือกคนที่มีชาติมีตระกูลให้เลยทีเดียวนางบัวคลี่ถึงจะรักขุนแผนครับแต่ก็มักมากอยากร่ำรวยคิดว่าตัวเองยังสาวยังสวยคลอดลูกแล้วหาผัวใหม่ได้สบายจึงร่วมมือกับพ่อแม่วางยาฆ่าขุนแผน หมื่นหาญจึงเริ่มปรุงยาพิษตามตำราครับโดยเอาดีนกยูงดีหนูดีงูเห่าบดคลุกกับสารหนูปนดีงูแล้วก็บีบมะนาวลงไปเสร็จแล้วก็ห่อใบพลูส่งให้นางบัวคลี่เอาไปใส่ในอาหารให้ขุนแผนกินครับแล้วปฏิบัติการฆ่าขุนแผนก็เริ่มขึ้นนางบัวคลี่รีบกลับมาทำแกงเนื้อตะภาพน้ำยำแย้ห่อหมกนกขั่วแล้วก็เอายาเนี่ยโรยในอาหารทุกชามเลยครับแต่ว่าโหงพรายเนี่ยของขุนแผนเนี่ยเห็นเข้าครับจึงไปกระซิบบอกกับนายว่านางบัวคลี่วางยาในอาหารนะขุนแผนเลยลองทดสอบครับโดยการปั้นข้าวที่มียาพิษผสมอยู่นั่นน่ะเป็นก้อนกลมๆแล้วโยนขึ้นบนหลังคาพอนกกามากินข้าวเข้าก็ดิ้นขาดใจตายให้ขุนแผนเห็นครับขุนแผนจึงรู้ว่านางบัวคลี่คิดจะฆ่าตนจริงๆจึงออกอุบายครับร้องบอกกับนางบัวคลี่ว่าตัวเองเจ็บหลังนะตอนนี้กินข้าวไม่ได้เลยกินแล้วจะอาเจียนให้เก็บสำรับเอาไว้ก่อนได้ไหม พอหายแล้วเนี่ยตนจะกลับมากิน นางบัวคลี่หลงกลครับเลยไม่สงสัยอะไรรีบเก็บสำรับไว้แล้วก็มาบีบนวดให้กับขุนแผนด้วยความแค้นที่เมียคิดจะฆ่าตัวเองครับขุนแผนจึงโกรธคิดจะฆ่านางบัวคลี่บ้างและตอนนี้ประจวบเหมาะกับที่นางบัวคลี่กำลังตั้งครรภ์อยู่พอดีเลยจะเอาลูกของนางบัวคลี่นี่แหละครับมาทำกุมารทอง ขุนแผนจึงคลำท้องนางบัวคลี่ครับและเอ่ยปากขอลูกนางบัวคลี่บอกว่าลูกตนก็เป็นลูกขุนแผนอยู่แล้วจะขอไปทำไมขุนแผนก็ยังเซาซีครับยังไงก็ต้องการที่นางบัวคลี่เนี่ยเอ่ยปากยกลูกให้นางบัวคลี่ถึงคราวชะตาขาดครับจึงพูดประชดไปว่ายกลูกให้แต่ให้แหวะออกจากท้องเอาไปเองนะขุนแผนก็รับคำครับบอกว่ายกลูกให้เป็นสิทธิ์นะก็ดีแล้วช่วงดึกขุนแผนจัดเตรียมเครื่องทำกุมารทองใส่ย่ามเสร็จแล้วเป่ามนต์สะกดให้คนในบ้านหลับจนหมดทุกคนครับแล้วเข้าไปหานางบัวคลี่ในห้องตอนเห็นนางแวบแรกครับก็แอบใจอ่อนไม่อยากฆ่านางแต่พอหวนคิดถึงตอนที่นางวางยาพิษจะฆ่าตนเองเนี่ยความรู้สึกโกรธก็เข้ามาแทนที่จึงเอามีดด้ามกระปังหาแทงอกนางบัวคลี่จนนางกระเสือกกระสนขาดใจตายครับแล้วก็ผ่าท้องนางออกมาตัดสายรกสายสะดือแล้วอุ้มลูกชายเดินไปทำพิธีที่วัดใต้ครับขุนแผนเดินเข้าไปในวิหารปิดประตูลั่นกลอนจนสนิทแล้วเริ่มทำพิธีปลุกเสกกุมารทองครับต้องบอกกันนะครับว่าที่ผมนำเสนอตอนปลุกเสกกุมารทองเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ทุกคนทำตามนะครับมันเป็นการเล่าตามที่เขาบรรยายไว้ในวรรณคดีครับ การทำพิธีย่างกุมารทองนั้นครับขุนแผนใช้ไม้ชัยพฤกษ์ทำขาย่างและคานวางกุมารถ้าใครนึกไม่ออกครับก็คล้ายๆกับการทำไก่ย่างนะครับลองจินตนาการกันดู เสร็จแล้วเนี่ยขุนแผนนำยันนารายณ์แผงฤทธิ์ครับปิดที่ศีรษะของกุมารเอายันราชะมาปะพื้นล่างแล้วใช้ยันนารายณ์ปิดที่อกอีกทีหนึ่งส่วนพื้นดินครับขุนแผนลงยันพระแม่ธรณีไว้ จากนั้นก็เอาไม้รักเนี่ยมาปักเป็นเสาสี่ทิศเอายันมาปิดเอาธงมาปักแล้ววงสายสิญจน์ล้อมรอบใช้ยันสังวานปิดด้านบนเพดานให้เรียบร้อยก็ถือว่าเตรียมพิธีเสร็จสรรพถูกต้องตามตำราทำกุมารทองแล้วครับส่วนเชื้อเพลิงนั้นขุนแผนใช้ไม้มะริดไม้กันเกลาเถากันภัยมาจุดไฟในระหว่างย่างนั้นต้องตั้งจิตให้นิ่งท่องบริกรรมคาถาอย่าให้ขาดและมันพลิกกลับหน้ากลับหลังอย่าให้กุมารไหม้เด็ดขาดนะครับทำเช่นนี้จนกว่าจะแห้งก็จะเป็นเวลารุ่งเช้าพอดีครับส่วนในตำราทั่วไปนั้นเนี่ยจะมีการปิดทองจนทั่วตัวกุมารด้วยเราถึงได้เรียกว่ากุมารทองไงล่ะครับคราวนี้ขุนแผนได้กุมารทองไปไอเทมช่วยรบสมใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากุมารทองที่ได้มาเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ช่วยขุนแผนในตอนนี้อย่างไรบ้าง
ฝ่ายหมื่นหาญครับได้ฟังยายลาวบ่าวในบ้านมาบอกครับว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยถูกฆ่าตายตัวขุนแผนก็หายไปด้วยพอหมื่นหาญเข้ามาพบศพลูกเนี่ยจึงรู้เลยว่าขุนแผนแน่ๆที่เป็นคนฆ่านางบัวคลี่ตายจึงได้เรียกบ่าวไพร่มาทั้งบ้านเลยครับมาช่วยกันตามหาขุนแผนโดยแกะรอยจากรอยเลือดที่ตกอยู่ตามพื้นครับจนไปเจอตัวขุนแผนอยู่ที่วิหารวัดใต้จึงร้องเรียกให้ขุนแผนให้ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ขุนแผนได้ยินก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยครับอ่านมนต์ปลุกกุมารทองให้ลุกขึ้นมา แล้วจากนั้นก็กระโดดขี่คอบอกกับกุมารทองว่าลูกพ่อช่วยพ่อให้พ้นภัยครั้งนี้หน่อยกุมารทองได้ยินก็พูดจ้อกับขุนแผนเลยครับแล้วจึงแสดงอิทธิฤทธิ์พาพ่อออกมาทางรูกลอนประตูวิหารโดยไม่มีใครเห็นเลย เมื่อออกมานอกประตูวิหารแล้วเนี่ยขุนแผนต้องการให้ทุกคนเห็นว่าตัวเองมีฤทธิ์จึงได้ต่อสู้กับหมื่นหาญและเอาชนะหมื่นหาญได้หมื่นหาญร้องขอชีวิตขุนแผนพิจารณาและเห็นว่าหมื่นหาญเนี่ยเคยมีบุญคุณให้ข้าวให้น้ำกับตนเองมาก่อนจึงได้ไว้ชีวิตหมื่นหาญครับจากนั้นจึงขี่กุมารทองลูกชายกลับบ้านที่กาญจนบุรี นี่ก็คือเรื่องราวของตอนกำเนิดกุมารทองบุตรของนางบัวคลี่นะครับรวมถึงเราได้ฟังวิธีการทำกุมารทองของขุนแผนด้วย หลายๆฉากเนี่ยเป็นฉากที่ค่อนข้างรุนแรงไม่ควรปฏิบัติตามนะครับและผมขอย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปและฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ